ปัญหาเรื่องพวกนี้ได้อย่างไร สิ่งเหล่านี้ต้องขอบคุณนะครับวิศวกรรมสถานขอบคุณศูนย์วิจัยรามาขอบคุณผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องสวนศรีเมืองซึ่งอยู่หัวใจของเมืองอยู่หัวแหวนเมืองน่านนี้ เป็นพื้นที่ต้นแบบสำหรับความปลอดภัยของเด็กที่เป็นลูกเป็นขึ้นมา เราอาจจะรับรู้ว่าเป็นเพียงเด็กคนหนึ่งเสียชีวิต หรือเกิดอุบัติเหตุพิการทางสมองตลอดชีวิตระดับโลกณที่นี้ขอบคุณทุกท่านนะครับ
มาตรวจอันสนามเด็กเล่นค่ะ ที่จะให้สำหรับเด็กปฐมวัยได้เล่นกันนะคะ ก็จะดู ความแข็งแรงค่ะ
Test เนี่ยเขาจะ
test ได้ไหมคะลอง
ได้ครับพวกนี้รับน้ำหนักได้200กิโล น้ำไม่ขัง อันนี้เป็นไซเลส
เหมือนกันของปีนี้มันเกิน5 ปีแล้ว คือสิ่งที่สุด เกิดความกระดาษ
อันนี้ใส่เขา
อันนี้ไม่ต้องใส่
ไม่ใส่ คือฝึก ถ้าเกิดได้เรื่อง balance
ถ้าสำหรับเด็กที่ว่า7 ปีนี้
ถ้าอย่างของเราของเรามัน2 ขวบ
ทรงตัวเกือบไม่ได้เลยนะ
ของเรามัน2 ขวบมันจะไอ้นี่เลย อันนี้โตแล้วนี่
อันนั้นน่ะ
การจินตนาการ
但是你要知道，他万一摔下来怎么办？
อาจจะกระโดดมาแบบนี้ก็ได้
就是他掉下来就掉下来了。
อ้าวเด็กจำลอง
ตกลงมาก็
不，你千万不要说他掉下来就麻烦了。
ถ้าสมมติว่าเด็กตกลงมาเนี่ย
你说你爬到树上掉下来怎么办？
ถ้าขึ้นบนต้นไม้ค่ะ ก็ตกลงมา
但是你要知道，他有自我的保护能力。
แต่เราต้องรู้ว่าเรามี การปกป้อง
你爬过树没有？我爬过。
เขาบอกว่าเขาเคยปีน
我摔下来，
ผมเคยขึ้นต้นมะพร้าว
ตกลงมาหัวแตก
人会是将来是什么样的人？谢谢。你说这样的人成长以后会变成什么样的人？就天天在笼子里面，就像动物一样。
ที่ว่าเด็กที่อยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมถ้าอยู่อย่างนั้นทุกวันทุกวันก็ เหมือนกับว่า
方法是最好的。
อันนี้วิธีการเล่นเป็นวิธีการเล่นที่ดี
这个人整个身体就会运动。
อันนี้วิธีการแบบนี้ก็คือร่างกายก็จะได้ออกกำลังกายด้วยค่ะ
做多少下？
สามารถเล่นได้ วิดพื้นได้กี่ครั้ง
这是坚持不住的，只是偶尔会做几下。但这个东西你不要叫他做，小孩自己就会做了。
สมมติว่าสอนวิดพื้นเด็กอาจจะทำไม่เป็นแต่ถ้าอย่างเงี้ยเด็กก็ทำได้ค่ะ กระโดดกระโดด
ไทยกัวไทยกัว
ไทยกัว
ไทย
ประเทศไทยค่ะ
泰国、中国，
จงกัว
จงกัวประเทศจีนค่ะ
ความร่วมมือ
对对，友谊，
ก็อยู่นี้
เดี๋ยวนี้คือความร่วมมือ
友谊是普罗。
ไทยกัวจงกัว
泰国、中国，
ข้าม ข้ามหัวตกข้ามหัว
ข้าม 人
เขาบอกว่ามีคนไทยสองคน ลุมหนึ่งค่ะ
接下来，
เมื่อกี้
开用。
ผลิตภัณฑ์ท้องถิ่น
ครับ
ซึ่งก็สามารถที่จะมาประยุกต์ใช้กับมาตรฐานที่ชุมชน
ครับ
ข้อกำหนดที่ถูกต้องด้วย
ครับอยากให้หมอพูดถึงการขาดโอกาสของเด็กนะครับ
น่าเสียดายที่หลายหน่วยงานมีความพยายามร่วมกันในการ จัดทำมาตรฐานนะข้อกำหนดของสนามเด็กเล่นปลอดภัยใช้เวลา10 กว่าปีที่ผ่านมานะพยายามกระจายความรู้กันให้ทั่วไปนะแต่เมื่อรัฐบาลมีความสนใจให้งบประมาณก็ปรากฏว่ามีองค์กรท้องถิ่นบางแห่งนะมีโรงเรียนบางแห่งนะใช้งบประมาณนั้นในทางที่ผิดนะ
อืม
ไปจัดทำสนามเล่นในราคาแพงเกิน
ครับ
นะไปจัดทำ สนามเล่นในราคามาตรฐานแต่ นะไปเอาผลิตภัณฑ์ที่เสื่อมที่ไม่ได้คุณภาพนะแล้วก็ไม่ว่าไปตามข้อกำหนดที่หน่วยงานหลายหน่วยงานได้พยายามให้ความรู้กันไปนะก็ปรากฏว่าสนามเด็กเล่นเหล่านั้นเป็นอันตรายต่อเด็ก
อืม อืม
นะแล้วก็ทำให้รัฐบาลต้องหยุดยั้งโครงการการสนับสนุนสนามเด็กเล่นไป
อืม
ทำให้เด็กเสียโอกาสนะ
ครับ
อันนี้ก็ขอวิงวอนให้ผู้ใหญ่ ทั้งหลายนะฮะ มีความสนใจนะในการที่จะส่งเสริมพื้นที่เล่นปลอดภัย
อืม
ให้กับเด็กนะลงทุนนะจัดทำพื้นที่เล่นปลอดภัยสนามเล่นปลอดภัยให้กับเด็ก
อืม ครับ ครับ
นะแล้วก็เมื่อท่านทำแล้วก็ขอให้จริงใจนะอย่าได้ มีการคอร์รัปชันจนทำให้เด็กได้เสียโอกาสนะในการพัฒนา
อืม อืม